ขอบคุณครับผม เธอคือหัวใจของฉันนะครับผมในใครที่ยังโสดอยู่บ้างขอดูมือคนโสดหน่อยแล้ว โอ้ คนโสดเยอะแยะมากมายโสดจริงโสดปลอมไม่รู้นะ โสดจริงเหรอฮะ จริงเหรอ วันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอน้องๆแล้วก็หลายๆคนที่เป็นแบบ วัยชิคๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาดูสินค้าที่แบบว่า เป็นสินค้าที่ ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ดังจาก IG หรือว่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นของแฟชั่นต่างๆ ที่นี่เนี่ยมี หลากหลายมากมายเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้ากันได้นะครับผมกับงาน Hipster Town จัดวันนี้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้นะครับผมก็ใครมีเพื่อนบอกเพื่อนได้มาช้อปปิ้งที่ได้นะครับเดอะมอลล์บางกะปิแห่งนี้นะฮะเอาละครับ ยัง5 โมงแล้วกินข้าวกันยัง มื้อไหน มื้อเช้าก็แย่แล้ว บางคนเลี้ยงก็รอต่อไปนะครับผม สวัสดีด้านข้างด้านบนด้านนู้นเห็นผมไหมฮะ นะครับน้องกันคนเดิมเพิ่มเติมความหล่อนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี แม่ค้าพ่อค้าทุกท่านด้วยนะครับผมก็ดีใจที่เมื่อกี้นี้แบบว่าร้องเพลงตามกันได้หลายคนมากๆเลยนะดีใจมากๆเพลงต่อไปเพลงนี้ จำชื่อเพลงไม่ได้ แต่ว่าเป็นเพลงที่ผมเนี่ยจำได้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับความรัก ใครที่มีรักเดียวใจเดียวเพลงนี้เหมาะกับคุณมากๆนะครับผมเพราะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าจำได้ละ รักเธอคนเดียวเท่านั้นจ้ะ จริงเหรอ เธอทำให้ฉันเข้าใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมานานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึก ว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรัก เธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าใจ ของเธอ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะครับผม ท่อนต่อไปร้องว่าอะไร อะไรที่ฉันพลาดไป กับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เคยได้ทำเธอมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา สัญญากับเธอด้วยหัวใจ เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่น หนึ่งเดียวที่ฉันมีพบกันว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าใจ ของเธอ ขอเสียงคนรักเดียวใจเดียวหน่อยได้ไหมฮะ เยอะมากๆไม่ว่าจะรัก ทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นก็เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าใจ ของเธอ ผมพยายามเดินหาที่อยู่นะครับผมว่า มันจะไปไหนได้บ้างเพราะเวทีค่อนข้างจะเล็กมากๆนะครับแต่ว่าอบอุ่นดีฮะที่มีทุกคนอยู่ใกล้ๆแบบนี้นะครับผม แต่บางครั้งการที่เราอบอุ่นมากเกินไปก็ ร้อนครับอย่างที่เขาบอกว่ารักเกินรักมักทำลาย เคยดูบัลลังก์เมฆบ้าง โอ้โห ที่ปรกสั้นๆพอนะครับไม่ต้องปรกยาวเดี๋ยวจะเป็น เอาล่ะ สี่โพธิ์ดำดูไหมสี่โพธิ์ดำ ดีมากดีมากน่ารักมากทุกคืนวันพุธนะครับ 4 ทุ่มครึ่งทางช่องวันก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ